พี่น้อง มื้อนี้เราจะมาเว้าเรื่อง มันมันสิเริ่ม เบิดแป้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ มันมันขึ้นสุดยอดแล้วมันยอดมันตาย นี่ปัญหาของมันคือ มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ พอมันแตกยอดขึ้นมาใหม่มันสิดึงแป้งขึ้นมาเลี้ยงเด้อบัด ดึงแป้งขึ้นมาเลี้ยง ทั้งต้นทั้งยอดมันใหม่ นี่คือมันมันหมูมันสุดยอดแล้ว มันสิบ่ขึ้นไป อีกแล้ว เนี่ย คือมันสุดยอดแล้ว ต่อไปยอดมันก็สิแห้ง นี่คือจังหมู่ ยอดมันเริ่มแห้งแล้ว เนี่ยมันสิ สิแตกยอดขึ้นมาใหม่ แตกกิ่งแตกง่าใหม่ มันสิเริ่ม มันสิเริ่มดึงแป้งเด้อพี่น้อง แป้งเขาสิลดลงเด้อบัด นี่ พอยอด แตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ย บัดทีนี้มันสิดูดน้ำเลี้ยง จาก หัว เพราะว่า ความชื้นมันบ่มีแล้ว ความชื้นบ่มีก็สิ ดูดเอาแป้งแป้งมาเลี้ยงยอดมันบัด นี่คือมันมันสุดยอด นี่มันก็สุดสุดยอดมันแล้ว คือยอดมันบ่บ่ขึ้นไปอีกแล้ว นี่แต่สิแตกตาขึ้นมาใหม่แตกนอขึ้นมาใหม่ แตกยอดแตกกิ่งเหรอพี่น้อง คือมันสุดสุดไปแล้ว นี่เขาต้องเฝ้าขุดแล้ว ถ้าบ่นั่นเดี๋ยว มันสิแตกยอด แตกกิ่งแตกงาออกมาหลายๆแบบนี้นี่ มันสิดึงแป้งนี่บัดพี่น้อง ดึงแป้งขึ้นมาเลี้ยง เลี้ยงยอดมันนี่แหละ หมูยอดที่ว่ามันแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย นี่คือมันมันสุดยอดไปแล้ว เขาก็ต้องฟ้าวขุดแล้วบัด จงไว้บ่ได้แล้ว เพราะเพราะนั่นเดี๋ยวแป้งมันสิ แป้งมันสิบ่มีแล้วบัด มันสิดึงแป้งไป เลี้ยงยอดมัน มาบอกพี่น้องผู้ที่ เห็น มันมัน ยอดมันตายแล้ว ยอดมันแห้งแล้วนี่มันสุดยอดแล้วนี่ คือต้องขุดแล้วพี่น้อง ถ้าเราบ่ขุดนี่มันสิ แป้งบ่ดี เพราะเฮาเฮ็ดมันแปลงขายอยู่แล้ว คือหมู่นี้นี่ ที่เอาไปขายนี่มันแปลงมันได้สามสิบ สามเอ็ด สามสองแล้ว คือแปลงมันขึ้นไปใกล้สิสุด ถือว่าสุดแล้วปะ มันขึ้นสามสิบแล้ว นี่เราต้องฟ้าวขุดแล้ว ถ้าเราบ่ขุดนี่ก็บัดทีนี้แปลงมันสิลดลงแล้วบัดทีนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องฟ้าวขุด เอาออก ก่อนมันสิแตกยอดขึ้นมาหลาย แตกยอดขึ้นมาหลายมันสิไปปนกันบัดเวลาวัดแป้งมันก็สิแป้งมันสิหน่อยลงลดลง จะมาบอกพี่น้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง